สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเด้อนะครับอ่ะวันนี้นะครับเรามาฟังเสียง Honda เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เครื่องยนต์ตัวใหม่ไฟ แอล อี ดี เรือนไมล์ดิจิตอลกันนะครับทุกท่านอ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะว่ารถคันนี้นะครับมีเสียงดังแบบนี้นะครับ มันจะไปเล่นที่ตรงไหนมันจะอยู่งานได้อย่างไรนะครับเอาฟังเสียงกันชัดๆเลยจ้า เอาละนะครับทุกท่านก็ได้ฟังเสียงไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าอาการนี้เกิดมาจากตรงไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับคิดว่านะครับเสียงที่ดังมาเนี่ยทุกท่านคิดว่าน่าจะดังมาจากเพลาข้อเหวี่ยงไหมนะครับเกิดมาจากเสียงลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงหรือเปล่านะครับจากอาการที่เราได้ฟังเสียงไปในเบื้องต้นนะครับแต่ในเคสนี้นะครับเรานะครับวิได้ วิเคราะห์หน้างานกันออกมาแล้วนะครับว่าเสียงที่ดังเนี่ยนะครับดังมาจากชุดฝาสูบนะครับไม่ได้ดังมาจากชุดเพลาข้อเหวี่ยงแต่อย่างใดนะครับแต่นะครับจะจริงไม่จริงนะครับวันนี้เรามาทำการถอดนะครับชุดเฟืองราวลิ้นนะครับถอดออกมาเช็คทำการตรวจเช็คนะครับลูกปืนราวลิ้นกันก่อนเลยนะครับในเบื้องต้นวันนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นคนทำการถ่ายคลิปก็แล้วกันให้นะครับอ่าช่างคมหรือว่า YouTube ช่องอ่าคมนะครับอินดี้ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับอ่านะครับก็ให้เป็นคนถอดก็แล้วกันนะครับก็ฝากช่องช่างคมด้วยก็แล้วกันนะครับเป็นช่องเปิดใหม่นะครับอ่ะนะครับก็นะครับนี่แหละนะครับเราก็จะมาทำการคลายน็อตแล้วก็ถอดเอาเฟืองราวลิ้นออกมาตอนนี้นะครับถ่ายสดตอนเครื่องยนต์ร้อนๆเลยนะครับรถขับมาปุ๊บนะครับดับปั๊บนะครับหรือถ่ายคลิปทันทีเลยนะครับร้อนจัดนะครับแบบนี้นะครับทำการม้างซะกองอายะไว้รถครับพี่น้องนะครับอ่านะครับทีนี้นะครับในเมื่อเราทำการถอดแคมออกมาแล้วนะครับ อ่าถอดเฟืองราวลิ้นออกมาแล้วนะครับที่แคมจะมีน็อตเบอร์สิบหนึ่งตัวนะครับนี่เราก็คลายไปเลยนะครับส่วนใครจะดูคลิปสดนะครับก็ให้ไปดูที่ช่องคม อินดี้ผู้บ่าวไทยบ้านได้นะครับทุกท่านนะคลิปสดนะครับถ่ายสดไม่ตัดต่อเลยนะครับไม่พากเสียงใหม่ด้วยนะครับจัดลงไปนะครับในช่องนั้นแล้วนะครับอ่าในส่วนของช่องของผมนะครับก็ต้องมาทำการอ่าตัดคลิปตัดเสียงออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์ของช่องเขา
นี่เสียงดังเห็นไหมฟังชัดเลย ฟังเสียง นี่ สะดุดมือเป็นเสียง นี่ถ้าลูกนี้ไม่แตกมันจะเรียบไม่มีเสียงครับ นี่เสียงเงียบ ถ้าตัวนี้มันไม่แตกแต่ว่ามันเป็นตามดข้างใน ร่องลูกปืนฟังเสียงฮะเสียง เวลา รอบบิด มันเสียงจะแรงขึ้น ฟังเสียง โอ้
นั่นแล้วพี่น้องนะครับแคมฮอนนะครับแคมมันร้อนก็หลุดมือสิครับจับนานไม่ได้นะครับอ่าพอมือโดนความร้อนก็โยนทิ้งละครับพี่น้องนะครับสำหรับลูกปืนแคมนะครับ อ่านี่ก็คือตัวต้นเหตุนะครับที่เราคิดว่านะครับน่าจะจบงานที่ลูกปืนแคมนะครับทุกท่านเพราะว่าจากการที่เราได้ทำการหมุนดูเสียงดังฟังชัดนะครับแล้วก็นะครับถ้าหากว่าเรามาดูกันที่นะครับตัวของแคมจริงๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องรอยของความสึกหรอไม่รู้ว่ามันไปกระแทกกับอะไรมานะครับสำหรับแคมนะครับอ่าตรงนี้นะครับปกติสันแคมมันจะต้องเรียบนะครับแต่ตอนนี้สันแคมเหมือนกับว่ามันโดนค้อนโดนอะไรกระแทกเข้าไปนะครับอ่านะครับนั่นแหละนะครับปัญหานะครับแต่ว่าถามว่าถ้าหากว่ามีรอยอย่างนี้สามารถใช้งานได้ไหมใช้ได้เป็นปกติครับทุกท่านนะครับไม่มีอะไรเพราะว่าตัวจุดที่ลูกกลิ้งมันวิ่งนะครับมันเรียบดีอยู่นะครับในส่วนของเบ้าลูกปืนนะครับเราก็เช็คอยู่นะครับก็ไม่มีอาการหลวมคอนแต่อย่างใดนะครับสำหรับเบ้าลูกปืนนะครับอ่าแต่ว่าดูโซ่เราลิ้นสินะครับทำข้อต่อมาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นรถเก่าเนี่ยนะครับผมก็คงต้องมองว่ารถคันนี้เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นมาแน่ๆเพราะว่ามันมีข้อต่อนะครับนี่นะครับถ้าหากว่าเราเอาลูกปืนมาทำการหมุนข้างนอกอย่างนี้นะครับเราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า ลูกปืนมันสั่นแล้วก็มันสะดุดมือนะครับมันสั่นสะดุดมือแต่ว่าถ้าเอามาหมุนข้างนอกอย่างนี้ไม่มีเสียงดังนะเอออันนี้ก็แปลกนะครับทุกท่านแต่ที่แน่ๆนะครับอ่าเราจะลองทำการเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ออกนะครับเบอร์อะไรเนี่ยหกเก้าศูนย์สี่หรือเปล่านะครับอ่าเราจะลองทำการเปลี่ยนลูกปืนออกก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการซื้อลูกปืนมาก่อนนะ
เปลี่ยนเป็น ออก แกะตัวนี้ออกนะ มันยังได้เข้า
ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็น mark นะครับล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับก็คือใช้ mark ขีดตรงกันกับขีดด้านบนนะครับอ่าสังเกตดูดีๆเห็นไหมมันจะมีขีดด้านบนอยู่นะครับทีนี้ก็
น็อตเบอร์สิบขันก่อนพี่
นะครับมาทำการนะครับประกอบเฟืองเข้าไปนะครับทุกท่านนะในช่วงที่เราทำการประกอบเฟืองนั้นนะครับเมื่อกี้นะครับยังไม่ได้ทำการขันน็อตยึดแคมเลยนะครับลืมซะแล้วน็อตเบอร์สิบอ่านะครับอันนี้ก็เป็น
น็อตเบอร์สิบขันก่อนนั่นเลย น็อตยึดแชมป์ น็อตเบอร์สิบแชมป์พี่ ใช่ออกมาก่อน
mark ของเฟืองราวลิ้นนะครับทุกท่านนะครับอ้าวหลังจากที่เราทำการประกอบเข้าไปแล้วนะครับเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียงเครื่องยนต์นะครับจะเงียบลงไหมนะครับก็ฟังเสียงผ่านคลิปเลยก็แล้วกันนะครับทุกท่าน
ใช่มาตับนี่ก็เลี้ยว ต่างกันวะ สรุปแล้วเป็นน้ำนี่ บอกสรุปแล้ว เป็นที่เอาปืนแจม
ก็นะครับสามารถสรุปงานได้แล้วนะครับทุกท่านว่านะครับอาการหอนเนี่ยนะครับมันเกิดจากลูกปืนแคมตัวนี้นี่เองนะครับซึ่งนะครับในขั้นตอนของการใส่โซ่ราวลิ้นนั้นนะครับมันมีความผิดปกติอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเวลาที่เราใส่ เฟืองโซ่ราวลิ้นอ่ะเราต้องงัดเฟืองราวลิ้นเราต้องออกแรงมากนะครับกว่าที่เราจะใส่เฟืองราวลิ้นได้นะครับสาเหตุน่าจะเกิดมาจากโซ่ราวลิ้นตึงเกินไปหรือเปล่านะครับทำไมมันดังนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นเพียงความคิดส่วนตัวนะครับทุกท่านนะส่วนความเป็นจริงนั้นจะเกิดจากอะไรอันนี้ไม่ทราบนะครับนะครับอันนี้เป็นเพียงตอนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับทุกท่านเสียงดังโหวงเวงโวยวายแบบนี้แหละนะครับเสียงรถหอนโหวงเวงโวยวายเนาะนะครับเสียงเสียงยังกระดังมาจากเตาข้อเหวี่ยงนั่นแหละนะครับทั้งที่ดังมาจากลูกปืนของเราเล็กๆนิดเดียวเองนะครับทุกท่านนะครับเอานะครับในคลิปนี้ ก็นะครับเอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆผมไม่อยากให้เพื่อนๆหลงทางไม่อยากให้เพื่อนๆทุกท่านเสียเวลาเสียเงินนะครับไปทำการผ่าเครื่องเปลี่ยนลูกปืนเตาข้อเหวี่ยงรถเปลี่ยนแล้วยังไม่หายนะครับรถใครมีอาการเสียงดังแบบนี้ให้ทำการตรวจเช็คลูกปืนราวลิ้นก่อนเด้อทุกท่าน